ไก่ย่างก็มี
อืม
ส้มตำก็มา
อืม
อยากบ่
อยาก
อยากก็ไปทำไม
ไปไหม
เอาอะไรจ้า
มีหยังกินเนี่ยครับ
มีตับหวาน มีตำส้มตำปูปลาร้าตำไทยตำซั่ว ลาบหมูคอหมูย่างยำคอหมูย่าง
โอ้คือหลายอย่าง
หลายอย่างค่ะ
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ไก่ย่างก็มีค่ะ
ส้มตำนั่นเลยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
เอาจักหกหนึ่งเจ็ดเครื่องหนึ่งครับ ครับ
เอาหวานครึ่งนึงเนาะ
ครับครับได้ครับ
ได้ เอาอีกบ่เอาอีกบ่
เอาอีกบ่
ลาบ
ลาบหมู
มีอยู่บ่ครับ
มีค่ะ
ลาบหมู
จ้ะ
เอาไก่ย่างให้แน่ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
แล้ว
ไก่สั่งแล้ว
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งบ่
เอาแล้วพอกินเลยล่ะ
ตับหวานเนาะ
ครับจะหวาน
ตับหวานน้ำ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับมันจังสิได้หวานหวาน
เมนค่ะเมนค่ะ ไม่ได้หวานหวานไม่ค่ะเนี่ยสวยๆไม่ค่ะเนี่ยค่ะ
ครับครับ เดี๋ยวผมไปนั่งถ่ายกันนะครับ
จ้าจ้าเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปไว้เด้อ
จ้าจ้าได้เลยค่ะ
มาแล้วครับ
โอ้ เป็นตาแซ่บแท้ว่าไปโอ้สุดยอดเพื่อน ครับผม
ครับ
ครับผม
อะไรขาดเหลืออะไรบอกนะครับ
ขาดเยอะแล้วครับ
ขายยัง
มันบ่มีข้าวกิน เอาข้าวน้ำเนี่ยครับ
ครับผมครับครับ
ครับผม
ข้าวสวยเนาะ
ครับผมข้าวสวยก็ได้ครับ
มาแล้วครับ
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสู้ทุกคนครับวันนี้ผมได้มา
สวัสดีครับ
กินกับข้าวเนี่ยนะมาใกล้ๆเนี่ยมาใกล้ๆเนี่ย มาแพนเบิ่งดูกับข้าวเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ ไอ้พ่อเพิ่นชื่อหยังก่อน
ลุงใจครับลุงใจ
ลุงใจลุงใจ ไอ้ ร้านกับข้าวลุงใจครับอยู่
ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลวังสมบูรณ์ครับ
เส้นที่สิไป
317ครับ
317
317ครับจะมุ่งหน้าไป
วังน้ำเย็นบ่
วังน้ำเย็น
นั่นแหละครับผมมาเบิ่งมานี่กันเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวสิให้เพิ่น อธิบายว่า กับข้าวมีหยังแหน่
ครับ
เอาต่อไปอ่ะกับข้าวมีหยังแหน่เอาเลย
วันนี้นะครับที่ร้านนะก็จะมีต้มยำทะเลน้ำข้นนะครับต้มยำทะเลน้ำข้นนะครับ ไก่ย่างนี่ย่างไก่นี่สดทุกวันนะอร่อยสูตรดั้งเดิมนะครับ ส้มตำโอ้โหอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตกนะยำน้ำตกเนาะยำน้ำตกยำน้ำตกนะครับนี่ตับหวานนี่ลาบนะครับก็มีอาหารตามสั่งทั่วไปก็มีกะเพรา อร่อยทุกอย่างนะครับ มีอร่อยทุกอย่างก็มีลาบน้ำตกสักเล็กนะครับยำคอหมูย่างนะครับ ก็ มาเชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับ ที่ใกล้ๆอยู่อำเภอวังสมบูรณ์นะครับอำเภอใกล้เคียงวังน้ำเย็นเขาฉกรรจ์นะครับอำเภอเมืองสระแก้วผ่านมาแวะมาชิมครับ
ผู้ใดแวะมาซิมถือใจบอกต่อๆกันไปเด้อครับเด้อต่อไปเอาลองไปซิมกันเฮามาที่นี่เอา
นะลุย
มาที่แซ่บบ่เอา
เดี๋ยว
จวด
ขอถามอีกอย่างหนึ่งครับผม
อ่า
ถ้าใครแชร์คลิปนี้มีส่วนลดไหมครับ
มีส่วนลดให้
เท่าไหร่ครับผม
แต่ต้องบอกว่าได้คำแนะนำมาจากไอ้แว่
เออ
มีส่วนลดให้พิเศษอาจจะมีพิเศษของให้มันเยอะขึ้น เชิญชวนครับ
มาเด้อครับมา
มา
จวดกันคือเก่าละเอาต่อไป <laughs> จวด เอาอันนี้ยังก่อน ตับหวาน
ตะวันตะวันตะวัน
โอ้ซิมมันก่อนนะ
อันนี้น้ำตกหมู
ไอ้ ผมครับ ผมครับว่าหิวหิว
แซ่บแซ่บแซ่บ
หิวหิวหิว
อันนี้ส้มตำ
ต้มตำต้มตำ
มาซิมกันเองเด้อพี่น้องเด้อ เอา มาแล้วก็จว
จวด
ด ไปจวดกันเด้อ